ไมค์ ภิรมย์พร อินกับบทบาทละครเรื่องใหม่พี่น้องน้ำตาคอเบ้าเลยจ้ากับละครที่มีชื่อว่าสูตรรักแซ่บอีหลี พบกับ PRADA PAZab เลยพี่น้องในช่วงเม้าท์มอยคนดังออนไลน์ทาง channel นี้นะพี่น้องนอกผู้ใดเข้ามากก็อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดแฟนเพจในประดานะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้แหละสำหรับละครเรื่องใหม่มีศิลปินนักร้องลูกทุ่งมาร่วมแสดงด้วยที่สำคัญพี่ไมค์ ภิรมย์พรก็บอกโอ้ยนะพี่น้องมาเล่นละครเรื่องนี้นะมันจะสุดยอดมันจะมวนขนาดใดเนาะต้องตามประดามาฟังเรื่องราวเลยจ้า ไม่พูดไม่ได้แล้วทุกคนสำหรับละครเรื่องใหม่ที่จะลงจอเร็วๆนี้นะจ๊ะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะจ๊ะใครที่ชอบดูละครช่วงเย็นไม่พลาดแน่นอนกับเรื่องสูตรรักแซ่บอีหลีจ้า เพราะว่าพี่ไมค์เนาะอินหนักมากน้ำตาคอเบ้าฉากสู้ชีวิตทุกคนบอกเลยว่าละครเรื่องใหม่ต้องอยู่ในใจใครหลายคนอย่างแน่นอนนะเคยผ่านการสู้ชีวิตและความลำบากมาทำให้ลูกทุ่งขวัญใจใช้แรงงานไมค์ ภิรมย์พรถึงกับน้ำตาคอเบ้านะระหว่างเข้าฉากละครสูตรรักแซ่บอีหลีตามมาดูเบื้องหลังกันเลยจ้านะฉากที่นำพลที่เป็นไมค์ ภิรมย์พรแสดงนะจ๊ะร้องเพลงให้แรงใจ คิรินอ่าหรือว่าตรงตรงกิจกรลูกชายและคนงานในบริษัทที่กำลังเจอวิกฤตจากพิษเศรษฐกิจจนเกือบปิดโรงงานน้ำปลาร้าจ้า ฉากนี้ถ่ายทำที่ X Studio จังหวัดปทุมธานีพี่ไมค์ต้องร้องเพลงเปิดเรื่องแบบสุดๆเป็นงานถนัดอยู่แล้วผู้กำกับบรีฟงานและก็อารมณ์และ blocking ถ่ายทำทันทีเริ่มที่พี่ไมค์ตรงๆเดินเข้ามาเช็คสต็อกน้ำปลาร้าที่ค้างสต็อกจำนวนมากตรงๆเห็นก็หน้าถอดสีทุกคนรู้ว่าบริษัทกำลังแย่จากนั้นคิวงานกลูเข้ามาถามเรื่องที่บริษัทปลดคนออกพี่ไมค์พูดให้กำลังใจขอให้ทุกคนสู้ไปพร้อมๆกันพอจบก็ร้องเพลงด้วยสีหน้าแววตาที่มุ่งมั่นให้กำลังใจทำให้ทุกคนในห้องที่มีแต่ความท้อกลายเป็นมีความหวังขึ้นมาพี่ไมค์ร้องเพลงน้ำตาคลอเบ้าเจ้าตัวอินจัดกับเนื้อหาของเพลงทุกคนส่งให้นักแสดงทุกคนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ร้องไห้ออกมาตามกันมากๆสิ้นเสียงเพลงพี่ไมค์กับตรงๆโผล่เข้ากอดกันปรากฏว่าเทคเดียวผ่านจ้า เพราะทั้งคู่ถ่ายทอดอารมณ์ได้ตรงนะได้ตรงจุดมากแล้วก็ตรงบทสุดๆอยากรู้ว่าพี่ไมค์ร้องเพลงอะไรถึงร้องไห้แบบนี้น้ำตาคลอเบ้าทุกคนต้องดูละครสูตรรักแซ่บอีหลีประเดิมตอนแรกวันอังคารที่สิบพฤศจิกายนนี้นะจ๊ะหนึ่งทุ่มตรงจ้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดนี่คือข่าวเม้าท์มอยคนดังออนไลน์กับ PRADA PAZab เป็นจังไดในพี่น้องสำหรับละครสูตรรักแซ่บอีหลีที่จะวันสามสิบเอ็ดประดาก็ไม่อยู่เทียงไฮเทียงหน้าจ้าเพราะว่าตอนนี้พ่อประดากำลังจะเห็ดแนวฟาดเข่าเพราะเขาจะฟาดเข่าเองเขาจะบริใส่รถเกียวนะจ๊ะบริใส่รถอ่ะเขาจะบอได้ใส่รถปั่นเนาะเขาจะฟาดมือนะจ๊ะและมื่อนี้ลมแห้ง <laughs> ลมแรงมากทุกคนดูสิน้องหัวประดับปิวฟู่ไปละจ้าเนาะจะได้ก็อย่าลืมติดตามช่องของประดาเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ประดาเม้าท์มอยคนดังออนไลน์คนใดก็อย่าลืมบอกเนาะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยรวมถึงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้ประดาเม้าท์มอยคนดังออนไลน์คนไหนหรือว่าอยากจะเมาเรื่องละครสูตรรักแซ่บอีหลีที่จะลงจอเร็วนี้เป็นอย่างไรบ้างบอกกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะบาย ไปแล้ว